สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะไก่จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งของบริษัท เลกาซี่ นะคะ เป็นกาแฟนะคะที่ชื่อว่ากาแฟ JB ค่ะ กาแฟตัวนี้นะคะคอนเซ็ปต์ของเขาคือยิ่งดื่มยิ่งเพิ่มข้อดีค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าอะไรบ้างที่ช่วยทำให้ข้อของเราดีขึ้นนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะต้องถามก่อนว่าไม่รู้ว่าเพื่อนๆมีปัญหาเหล่านี้หรือเปล่านะคะ ก็คือมีเสียงดังกรอบแกรบตามข้อนะคะ หรือว่าปวดข้อไม้ข้อมือหรือว่าเหมือนตึงตามข้อหรือฝืดนะคะ หรืออีกหนึ่งเรื่องค่ะคนชอบออกกำลังกายปัจจุบันนะคะ คนออกกำลังกายกันเยอะมากๆ ก็มักจะมีปัญหาเรื่องของข้อเข่าเสื่อมที่ไวและเร็วขึ้นนะคะ และเลี่ยงไม่ได้ค่ะ อีกหนึ่งกลุ่มก็คือกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ กลุ่มผู้สูงอายุมักจะเป็นกลุ่มที่เจอปัญหาข้อเสื่อมหรือว่ากระดูกพรุนเยอะมากๆนะคะ แล้ววันนี้นะคะกาแฟ JB นะคะ มีส่วนช่วยและมีองค์ประกอบอะไรบ้างที่ทำให้กระดูกและข้อของเราดีขึ้นนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ 2 ตัวหลักๆเลยนะคะ ที่เราใส่เข้ามาก็คือตัวคอลลาเจนนะคะ เรามีคอลลาเจนอยู่ 2 ชนิดค่ะ คือไตรเปปไทด์นะคะ fish collagen หรือ HACP นะคะ และ fish collagen นะคะเปปไทด์เราใส่คอลลาเจน 2 ตัวนี้เพื่อช่วยในเรื่องอะไรบ้าง ไปดูนะคะว่าตัว HACP นะคะจะเป็นตัวคอลลาเจนที่ช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์นะคะคอลลาเจนบริเวณกระดูกได้ดีนะคะ และก็ลดอาการนะคะข้อตึงหรือปวดตามข้อเสียงดังกรอบแกรบนะคะ คอลลาเจนตัวต่อไปนะคะก็คือจะเป็นไตรเปปไทด์ fish collagen นะคะ เป็นนวัตกรรมที่เรานะคะได้สิทธิบัตรนะคะมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ และเป็นคอลลาเจนบริสุทธิ์ 100% และยังช่วยกระตุ้นการสร้าง hyaluronic acid ได้ 170 เท่า hyaluronic acid ก็คือน้ำเลี้ยงไขข้อของเรานั่นเองค่ะ และมีลักษณะโครงสร้างนะคะ มีขนาดโมเลกุลเล็ก ดูดซึมและใช้ได้ทันทีค่ะ ตัวนี้คือรับรองค่ะว่าคุณกินคอลลาเจนและได้ใช้จริงๆ คอลลาเจนตัวต่อไปค่ะ fish collagen นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีโครงสร้างคล้าย NAG ย่อมาจาก N-acetyl glucosamine นะคะ เป็นอนุพันธ์ที่สกัดได้จากธรรมชาตินะคะ จะช่วยนะคะ กระตุ้นการสร้างกระดูกและข้อได้ดีค่ะ เรามาดูนะคะว่าทำไมคอลลาเจนของเราถึงดูดซึมได้ เรามีงานวิจัยและทำการทดลองเรียบร้อยแล้วนะคะ ในระยะเวลา 1 ชั่วโมงนะคะ ด้วยอุณหภูมิ 100 องศานะคะ NAG หรือ Fish Collagen ของเราไม่แปลงสภาพนะคะ สามารถดูดซึมได้ดีจริงๆ ส่วนนะคะกลูโคซามีนนะคะ แปลงสภาพและใช้งานไม่ได้นะคะ และสำคัญค่ะอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ชาวบ้านทั่วๆไปนะคะ มักจะชอบไปซื้อนะคะ น้ำเลี้ยงไขข้อนะคะ ตามร้านขายยาทานเอง ซึ่งอันตรายมากๆเลยนะคะ ตัวน้ำเลี้ยงไขข้อนะคะ ที่อยู่ในฟอร์มของยานะคะ มันจะทำให้ความดันโลหิตสูงนะคะ หรือส่งผลในระยะยาวนะคะ ก็คืออาจจะทำให้เป็นต้อหินตาฝ้ามัวได้เลย คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ทานอยู่นะคะ ยังไงลองสังเกตนะคะว่าเราทานตัวกลูโคซามีนอยู่หรือเปล่านะคะ ลองเปลี่ยนมาทานกาแฟเพื่อสุขภาพของเราดูนะคะ สารสกัดตัวต่อไปนะคะก็ soy peptide นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโปรตีนที่ดูดซึมได้ง่าย และไม่รบกวนการทำงานของทางเดินอาหารด้วยนะคะ คุณสมบัติของเขานะคะจะช่วยในการทำงานนะคะของร่างกายได้เป็นอย่างดี และก็เป็นโปรตีนที่ช่วยทดแทนนะคะ และเติมเต็มให้กับเซลล์นะคะ ร่างกายได้อย่างดีเลย สร้างกระดูกนะคะ และกล้ามเนื้อได้ดีมากๆเลยนะคะ ซ่อมแซมร่างกายส่วนที่สึกหรอค่ะ และสารสกัดที่เด็ดที่สุดเลยค่ะ คือตัวนี้อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่า ในคุณหมอนะคะจะจ่ายตัวนี้เป็นยานะคะ ในการรักษาคนเป็นโรคกระดูกพรุนนะคะ นั่นคือแคลเซียม L-threonate ค่ะ แคลเซียม L-threonate สามารถดูดซึมนะคะ ไปใช้งานได้มากและมีประสิทธิภาพได้ดีเยี่ยมนะคะ ลดภาวะการเสื่อมของกระดูกและข้อได้ดี และยังกระตุ้นนะคะ การสร้างนะคะ แคลเซียมในกระดูกและข้อได้ด้วยนะคะ ตัวนี้มูลค่าค่อนข้างสูงมากเลยนะคะ สารสกัดตัวนี้เราใส่อยู่ในฟอร์มของรูปแบบกาแฟค่ะ 3 ตัวสุดท้ายนะคะที่อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ลองดูค่ะว่าถ้าเรามีอาการปวดนะคะ ตัวที่จะช่วยเราได้ก็คือขมิ้นชันนะคะ สารสกัดจาก rosehip นะคะ สารสกัดจากเปลือกสนนะคะ จะช่วยลดอาการปวดและอักเสบบริเวณข้อเราได้ค่ะ และไม่ต้องห่วงค่ะ ครีมเทียมที่เราใส่นะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ เป็นครีมเทียมที่ผลิตจากน้ำมันรำข้าวนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะ กินแล้วไม่อ้วนค่ะ แคลอรี่ต่ำมากๆเลยนะคะ สุดท้ายค่ะ ยิ่งดื่มยิ่งเพิ่มข้อดี กันไว้ดีกว่าแก้ เพราะกาแฟ JB ให้มากกว่าการดื่มกาแฟค่ะ สวัสดีค่ะ